รวมทุกสาระด้านการตลาดให้ก้าวทันยุคดิจิทัลในแบบ Got It Easily ที่ Got It Channel ในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเว็บไซต์กันค่ะ เว็บไซต์หรือหน้าร้านออนไลน์ที่ทุกธุรกิจต้องมีในยุค สี่จุดศูนย์ นี้ค่ะ ยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ ที่เทคโนโลยีก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจอย่างก้าวกระโดด พฤติกรรมของลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลง เพื่อทำให้เราเข้าถึงลูกค้าเป้าหมายได้มากขึ้น ธุรกิจจึงต้องปรับและเปลี่ยนรูปแบบการสื่อสาร การขายจากออฟไลน์มาเป็นออนไลน์ และการสร้างตัวตนในออนไลน์เพื่อให้ลูกค้าหาเจอ การสร้างเว็บไซต์ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ได้รับการนิยมค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่อยากจะรู้จักกับเครื่องมือในการทำเว็บไซต์นะคะ วันนี้ค่ะ Got It ได้รวบรวมสาระดีๆ เกี่ยวกับเว็บไซต์มาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาเข้าใจก่อนนะคะว่าเว็บไซต์คืออะไร เว็บไซต์คือหน้าเว็บหลายๆ หน้าที่มีการเชื่อมโยงผ่านไฮเปอร์ลิงก์เว็บไซต์มักถูกสร้างเพื่อเป็นการนำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอส่วนบุคคล อย่างเช่น portfolio การนำเสนอบริษัท อย่างเช่นพวก Official Website ต่างๆ เป็นต้นนะคะ เว็บไซต์สามารถสร้างขึ้นได้จากภาษาคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็น เอช ที เอ็ม แอล พี เอช พี Java เมื่อสร้างเสร็จผู้พัฒนาค่ะ ก็จะนำเว็บไซต์ขึ้นไป host บนผู้ให้บริการที่เป็นเขาเรียกว่า hosting service หรือผู้ให้บริการเซิร์ฟเวอร์ โดยเว็บไซต์จะถูกจัดเก็บใน ดับเบิลยู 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 หรือที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาคือ ดับเบิลยู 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 นะคะ สามารถเรียกเว็บไซต์ผ่านโปรแกรมเบราว์เซอร์ อาทิ Google Chrome Firefox Safari เป็นต้นค่ะ โครงสร้างของเว็บไซต์นะคะ เนื่องจากเว็บไซต์คือเว็บหลาย ๆ หน้ามารวมกัน ดังนั้นอย่างแรกที่ต้องมีนะคะ ก็คือหน้าโฮมเพจค่ะ หน้าโฮมเพจเป็นหน้าแรกนะคะ ที่เวลามีลูกค้าหรือใครสนใจ search มาเจอเราเนี่ย ก็จะเป็นหน้าแรกที่เราปรากฏตัวให้กับลูกค้าค่ะโฮมเพจจะเชื่อมไปยังหน้าอื่น ๆ ที่ผู้จัดทำต้องการนำเสนอ ตัวอย่างโครงสร้างเว็บไซต์สำหรับสร้าง portfolio นะคะ จะมีเป็นโฮมเพจเป็นหน้าแรก เกี่ยวกับเราติดต่อเรา และมีหน้าผลงานที่ผ่านมาค่ะ รวมถึงนะคะ ตัวหน้าโฮมเพจค่ะ จะเป็นภาพรวมของงานที่เราจะต้องการนำเสนอ ว่าเราเป็นใคร มีความเชี่ยวชาญอย่างไร คัดเลือกงานเจ๋งๆ รางวัลที่เคยได้รับมาแสดงในหน้าแรกได้เลยนะคะ ถ้าเขาสนใจพวกงานที่เราทำผลงานที่เราได้ เราก็ทำลิงก์ให้เขาค่ะ ให้เขาไปเข้าใจไปศึกษางานของเราในหน้าผลงานของเรานะคะ โดยมีการจัดหมวดหมู่ให้สามารถเข้าใจง่ายว่างานของเรามีอะไรบ้าง category ของงานเรามีอะไร เรารับงานอย่างไหนนะคะ เวลาลูกค้าสนใจเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้ถูกว่าเราเป็นสิ่งที่เขากำลังต้องการอยู่หรือเปล่าสำหรับการสร้างเว็บ portfolio เว็บองค์กรนะคะ ส่วนมากก็จะแนะนำว่าต้องมีโฮมเพจนะคะ มีหน้าสินค้าหรือบริการ มีหน้าข่าวประชาสัมพันธ์ หน้าเกี่ยวกับเรา หน้าติดต่อเราค่ะ เว็บไซต์องค์กรนะคะ ควรให้ความสำคัญกับภาพรวม การสื่อลักษณะวัฒนธรรมองค์กรออกไป โดยใช้ corporate identity นะคะ หรือ ซี ไอ ในการกำหนดภาพรวม ไม่ว่าจะเป็น mood and tone หรืออารมณ์ความรู้สึกนะคะ เนื้อหาที่นำเสนอ ภาษาที่นำเสนอแนะนำให้เป็นภาษาทางการนะคะ หรืออย่างน้อยให้เป็นกึ่งทางการค่ะ โฮมเพจของเว็บไซต์องค์กร ควรเป็นงานประชาสัมพันธ์หรือผลงานล่าสุดขององค์กร ไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญากับลูกค้าเจ้าใหญ่ ลูกค้าเจ้าใหม่ การได้รับรางวัล การออกแสดงงานสินค้า และสินค้าใหม่ที่เรากำลังต้องการนำเสนอค่ะ ต้องเป็นของใหม่เนาะ เพราะว่าเราต้องการสื่อให้คนเห็นหรือคนที่เข้าชมเว็บไซต์ว่าเว็บไซต์ของเรามีการอัปเดตและทันสมัยอยู่เสมอค่ะ จุดประสงค์ของการมีเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์เปรียบเสมือนหน้าร้านออนไลน์ มีไว้เพื่อต้อนรับลูกค้าที่กำลังมองหาสินค้าหรือบริการนั้นๆอยู่ โดยจุดประสงค์หลักของเว็บไซต์นะคะ มีอยู่ สี่ อย่างนะคะ ดังนี้ ข้อแรกค่ะ เป็นช่องทางในการนำเสนอสินค้าและบริการ ข้อ สอง เป็นช่องทางในการให้ข้อมูลติดต่อสำหรับลูกค้าที่สนใจ ข้อ สาม เพื่อหาลูกค้าใหม่ๆ ผ่าน Search Engine หรือผ่านการทำ Search Engine Optimization หรือ เอส อี โอ ค่ะ ข้อ สี่ ค่ะ เพื่อเก็บข้อมูลลูกค้า ตรงนี้นะคะต้องบอกว่าเว็บไซต์ถ้าเราเปิดธุรกิจแล้วไม่มีใครรู้จักแน่นอนว่าธุรกิจของเราก็อาจจะไปอยู่ได้ไม่นานนะคะ การมีหน้าร้านหรือมีเว็บไซต์ออนไลน์เนี่ยก็คือเวลาเขา search หาเราหรือต้องการสินค้าบริการอย่างที่เรามีอยู่เนี่ยพอเขา search ผ่าน Google หรือว่า Search Engine แล้วเจอเราเขาก็สามารถติดต่อเราเพื่ออาจจะเป็น convert เป็นลูกค้าในอนาคตได้ค่ะ ประโยชน์ของการมีเว็บไซต์นะคะ ณ ปัจจุบันหลาย ๆ ท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นจำเป็นต้องมีเว็บไซต์เลยใช้โซเชียลมีเดียก็เพียงพอแล้วนะคะ ต้องบอกว่าถ้าเราเป็นบริษัทค่ะ การมีเว็บไซต์นะคะ จะเป็นช่องทางที่สร้างความน่าเชื่อถือนะคะ และสามารถเพิ่ม lead ได้นะคะ โดยเฉพาะธุรกิจที่ทำธุรกิจกับบริษัทด้วยกันก็คือ บี ทู บี ค่ะ ก็เว็บไซต์จะเป็นส่วนหนึ่งสามารถเป็นส่วนหลักเลยก็ได้นะคะ ในการเพิ่ม lead ให้เซลล์เราไปติดตามหรือไป follow up ต่อได้ค่ะ การทำเว็บไซต์ให้ติดหน้าแรกนะคะ ในคำสำคัญก็เป็นอีกหนึ่งทางในการทำ inbound marketing เพื่อให้ได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เนื่องจากคนที่เข้ามาสอบถามถึงสินค้าหรือบริการที่เขากำลัง search อยู่เนี่ยเขาอะมีความสนใจสินค้าและบริการพวกนั้นอยู่แล้ว เขาแค่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เข้าใจเพิ่มเติมว่าสินค้าและบริการของเรา สามารถตอบสนองตอบโจทย์ความต้องการของเขาได้ตรงสิ่งที่เขาต้องการจริงหรือเปล่านะคะ ดังนั้นถ้าเราทำ keyword ถูกต้องนะคะ ก็จะมีโอกาสได้รับ lead จากเว็บไซต์หรือ Official เว็บไซต์ของเราไม่น้อยเลยทีเดียว อันนี้พูดถึงในประเทศเนาะจากเมื่อกี้ก็เป็น Official เว็บไซต์มีคนในประเทศมาสนใจนู่นนั่นนี่ เดี๋ยวนี้โลกเราเป็น borderless แล้วเนาะก็คือเป็นโลกไร้พรมแดน การมีหน้าร้านออนไลน์ ยังเปิดโอกาสในการทำธุรกิจของเราไปยังต่างประเทศนะคะ ข้อมูลของเราที่เพิ่มในเว็บไซต์สามารถเข้าถึงได้ทั้งในประเทศและนอกประเทศค่ะ บริษัทที่ต้องการขยายไปต่างประเทศ หรือรู้ว่ามีประเทศใดประเทศหนึ่งน่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราได้ แนะนำเลยค่ะ เพิ่มภาษาของภาษานั้นอ่ะของประเทศนั้นๆลงไป หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือเพิ่มเป็นภาษาอังกฤษลงไปค่ะ เพื่อให้เวลาเขา search หรือเขาเจอสินค้าเนี่ยเขาก็หาอ่านออกพอรู้เรื่องบ้างนะคะ ตรงตามกับที่เราต้องการสื่อ เพราะแน่นอนว่าตอนนี้ Google Translate สามารถ Translate แปลได้ทั้งหน้าเว็บเลย แต่ มันก็ไม่ได้ตรงซะทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์เฉพาะทาง ทาง Google Translate ก็อาจจะยังไม่ฉลาดนักนะคะ ก็ทำเป็น สอง ภาษาค่ะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการขยายธุรกิจไปต่างประเทศนะคะ อันนี้แนะนำเลยค่ะ ก็สรุปสั้นๆนะคะสำหรับการมีเว็บไซต์ก็คือว่าเว็บไซต์เนี่ยเป็นหน้าร้านบนช่องทางออนไลน์ ที่ช่วยให้ผู้ประกอบการและฟรีแลนซ์เพิ่มโอกาสในการได้รับการติดต่อจากลูกค้าใหม่ค่ะ ดังนั้นนะคะ เนื้อหาที่มีในเว็บไซต์ต้องผ่านการเรียบเรียงให้เหมาะสม สวยงาม โดยเฉพาะหน้าแรกค่ะ ที่เปิดเข้ามาแล้วต้องแบบอืมว้าวอ่ะใช่เลยสิ่งที่เราหาอยู่เนี่ย นอกจากความสวยงาม เนื้อหาที่ครบถ้วนแล้วนะคะ ความเร็วในการเปิดเว็บไซต์ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย ที่ช่วยให้คนที่เปิดเว็บไซต์เราไม่หนีเราไปค่ะ โดยสามารถอ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับการวัดความเร็วของเว็บไซต์ หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ในคอนเทนต์ในส่วน เอส อี โอ ที่เป็น Test Speed ค่ะ ติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT IT Channel อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ